โอ้สวัสดีครับ สวัสดีวันทำงานวันที่สองครับ หลังจากพักเที่ยงนะครับพักเที่ยงเสร็จก็ ลุยกันต่อครับ วันนี้ผมก็เพิ่งมาครับเพิ่งมา ไปวิ่งดินอยู่ที่ ห้วยยอดครับไปกับไข่ดินซิ่งครับ เสร็จแล้วก็มาวิ่งที่นี่ต่อครับ มาดูกันแรกกันเลยครับคันนี้เป็นอีโน่ซุปเปอร์เซียครับ อ่าเครื่องร้อยยี่ครับ คันนี้มีชื่อพี่กีวีครับกีวี ขับโดยอาจารย์สมนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นอีโน่ร้อยเจ็ดห้าครับ เพื่อนขับนะครับ คันหลังก็ เป็นอีซูสองร้อยสิบครับ ลุงสาครับลุงสาโอ้ย ลั่นครับออกจากบ่อลั่นเลยครับ <laughs> ไม่ลั่นออกไม่ได้ครับ เดี๋ยว เราวิ่งไปโรงไฟฟ้านะครับไปทำถนนที่โรงไฟฟ้าลำพูราครับ ครับคันต่อไปครับ เบอร์สิบครับเบอร์สิบ อันนี้เพื่อนครับเพื่อนครับ อีโน่ร้อยเจ็ดห้าครับ วันนี้รถน่าจะวิ่งไม่กี่คันนะครับ ดูแล้ววิ่งไม่กี่คันนะครับ คันนี้เป็นสองร้อยสิบครับของท่านสสนะครับคันนี้ครับ อันนี้ก็เราก็ยังอยู่กับ พี ซี สองร้อยรุ่นรุ่นหน้านะครับ วันนี้มาเจาะด้านใหม่ครับ เอาลูกรังไปตามถนนนะครับทางเข้าโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าลำพูราครับ วิ่งไปกลับก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ ค่าเที่ยวก็เที่ยวละสี่ร้อยนะครับเที่ยวละสี่ร้อย ค่ารถวิ่งนะครับเที่ยวละสี่ร้อยครับ ค่าดินค่าตักก็สามร้อยนะครับสามร้อย ค่าดินค่าตักรถหกล้อนะครับ สิบล้อนี่ไม่แน่ใจนะครับสิบล้อ วันนี้วิ่งมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคันนะครับ สงสัยน่าจะเจ็ดคันครับวันนี้รถ เมื่อวานสิบครับวันนี้เหลือเจ็ดแล้วครับ หรือว่ายังมากันไม่หมดไม่รู้ครับ นี่คันนี้เป็นรถบริษัทครับร้อยเจ็ดห้าครับอีโน่ครับ คันนี้บรรทุกแมคโครสิบได้นะครับ ทำฝาเปิดนะครับฝาเปิดเสาด้านหลังครับทำแบบฝาเปิดเลยครับ ใส่บานพับนะครับ ผมถ่ายคลิปให้ดูไปแล้วนะครับคลิปก่อนครับที่ว่าทำบานพับทำยังไงนะครับ ขึ้น พี ซี หกสิบได้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อรถสิบล้อนะครับไม่ต้องไปหาซื้อรถหกล้อใหญ่ครับสำหรับท่านที่ว่ามีรถหกล้อยางแปดอยู่แล้วครับ ให้ทำเหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่กี่บาทนะครับก็บรรทุกแมคโครโตไอ พี ซี หกสิบได้นะครับ ถ้าลงทุนเพียงไม่กี่บาทครับ แต่ถ้าไปซื้อรถใหม่ก็เป็นแสนนะครับเป็นแสนอีกครับ แต่ไม่รู้กี่แสนครับ ซื้อท้ายเป็ดก็ รถเทรลเลอร์นะครับก็ สามแสนสี่แสนแล้วนะครับแต่ทำตอนนี้ไม่ไม่กี่พันนะครับ บรรทุกแมคโครหกสิบได้ครับ ผมถ่ายคลิปไว้ดูคลิปก่อนนะครับลองไปค้นหากันดูครับคลิปที่ว่า เขาไอ้รถยางแปดนี่มันขึ้น พี ซี หกสิบนะครับ บรรทุก พี ซี หกสิบครับ ไปแล้วไปแล้วครับ จัดสองช่ามาเลยครับสามช่าไม่ได้ครับเอาสองจ้าไปก่อน <laughs> ต่อไปรถแรงแห่งเมืองกระบี่นะครับ รถแบคโฮก็ปีนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ อ่ามาอีกคันนะครับนู่นครับมาอีกคันแล้ว ตอนนี้รถแบคโฮแต่งที่อยู่นะครับแต่งที่จะขึ้นบ่อนะครับ จะขึ้นอีกชั้นนึงนะครับ เห็นรถแดงแห่งเมืองกระบี่ลงมาดูครับว่าทำอะไรครับโอ้ย <laughs> ที่มานี้มีหกร้อยยางแปดทั้งหมดเลยนะครับ ยางพันมีสองคันนะครับ มีของผมกับอ่า เดก้าสีม่วงนะครับ ที่เหลือเป็นยางแปดทั้งหมดนะครับ ยางแปดจุดสองห้านะครับ ฮะ
ไม่ไม่แบบนี้มั้ง
เย้
เร่เร่
เย้
ไอ้ลุ่ม
เจ รัน กุฏิปะเนี่ยแต่ว่าแป้งละกิด
ถึงว่าอ้วนใช่ไหม โอ้ยเห็นผมโจ้ได้หมดนี่
แต่ว่าถ้าว่าไปติดตั้งไม่เห็นแป้ง ถ้าเราไปแต่งวันเนียนนะไม่กี่บาท
เออแกหลายเลย
แต่กุฏิมันไม่อยู่แล้วเลยนะลูกน้องอยู่
ก็ไปเดียวแล้ว ก็เลยไปกัน เราได้เดียวแล้ว
นั่นไปตึงอย่างอยากกุฏินั่น
ฮะ
ไปตึงตึงอย่างอยากกุฏิมัน
อืม
ตีไม่อยู่แล้ว นั่นอยากก็เดิน
เออร้านปฏิวัติอ้วนเคยไปทำไว้นะ
มัน เห็นไกวที่ไกวได้แต่งไม่เลย
อ๋อ
เนี่ยพ่อหมายป้าไปทำไกวที่อยู่กันนี่
ใกล้ใกล้ออกรอมั้ง
อย่ารุนไหนอ่ะ
ห้าร้อยกว่าอะไร ถ้าไม่แก่ไปเดือดร้อน เนี่ยได้แล้วเดี๋ยว
ตำรวจจักมาโอเค
เอ๊ะ แกทำแบบนี้มันเจ๊ทำแบบนี้
แล้วแกนิ่งหนึ่งแกไม่บอกเลยดินตักได้ไม่ได้
เออ
แกไม่บอกเลยมึนดีๆผม
โอ้ยใจ
แต่ตุกกันเลยนี่นี่ก็เห็นไหมลุงจ้านี่ ได้คลิปไปตอนนี้ไหมลุงจ้าก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ดิน แกไม่บอกเลย
ผม ผมหนังหนับโป้ง
แต่ก็ไม่มีแต่ไม่มีที่อย่างเดียวรบกวนเอาพวกมายืนถามว่า
สภาพแบบนี้สภาพแบบนี้เจ๊
เราได้รู้ก็ใช่ไหมว่า
เออแกต้อง แกต้องเอาผู้ภาษาว่าลงเลย
ได้ไม่ได้ มัน อันนี้กันแกจูบนวันจกมันอย่ามันขึ้นวันนะเรา
อืม
อย่ามาเล่น
เออจ่ายค่าโซ่เลย ไม่เล่นกันเดี๋ยวเจ๊ ถ้าแกพูดมาพูดมาพูดได้ดำเลยดิ
มัน
แกบอกว่าเราว่างเราอ้วนเอาเลย ได้ได้หรอครับโรคเดียวเยอะแบบนี้
จะได้กี่เดียวเลยวันนี้
ได้สามเดียวเลยเจ้า
โอ้ ไปผมผมไม่ได้รีบต้องเดียวเร็วเนาะ
โอ้ เจออะไรแล้วก็ว่าพี่
<laughs> กะครับเดี๋ยวที่บ้านเนาะวะ <laughs> ไปตอนดิน
พูดสามันไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs>
อะไรกูได้ดำเลยนี่
มัน
อันผมรถยนต์ออกพวกเราใช่ไหมผมก็ได้ได้ผมก็ไปไม่ต้องยอดตรงหรอกว่า โอเคมาเข้าตรง อ่าการนี้การการเจ้ โอ้นุ่มมันเหลืองยินกันเลยเดี๋ยวไม่เอา
เอาไปนี่แมว เราไปตามเดินมันเนี่ยพื้นดินแดงวะ แต่คนตกไม่เหลือนตายเหรอ
ต้องตีก่อนกรีดเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อรถแบคโฮขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> หมุนไปหมุนมาขึ้นไม่ได้ครับลงมาขุดด้านล่างต่อครับ <laughs> ที่มันแคบนะครับไม่ใช่ว่า ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วแต่ว่าที่มันไม่มีจังหวะนะครับมันแคบนะครับ คันใหญ่ๆครับรถ ขึ้นไปแล้วก็มันยืนได้ครับแต่ว่ามันหมุนไม่ได้ครับสงสัยต้องขูดไอ้นั่นออกอีกสักนิดนะครับ ขูดดินที่หน้าหน้าฝาออกสักนิดนึงนะครับน่าจะสวยครับ โอเคครับคลิปนี้บายบายครับ <coughs> สวัสดีครับ